สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อรูปสามเหลี่ยมเรื่องโจทย์ปัญหาในตอนที่ 2 ในตอนนี้นะคะเด็กๆจะได้เจอโจทย์ปัญหาที่มีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่ ความยากง่ายจะเป็นยังไงนั้นไปดูในข้อแรกเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีฐานยาว ห้าสิบเซนติเมตร ความสูง หกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร อยากทราบว่าถ้าต้องการทาสีทั้งสองด้านเลยเนี่ยจะต้องทาสีเป็นพื้นที่ทั้งหมดเท่าใด ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ทั้งหมดนะคะ เราหาก่อนค่ะว่าพื้นที่แต่ละด้านเนี่ยมีพื้นที่เป็นกี่ตารางเซนติเมตร วิธีการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะก็คือสามารถหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ในที่นี้นะคะโจทย์กำหนดมาให้อย่างชัดเจนเลยว่าความยาวด้านฐานมีค่าเป็น ห้าสิบ แล้วก็ความสูงเนี่ยมีค่าเป็น หกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร คุณครูก็แทนค่าลงไปค่ะ สังเกตได้ว่า สอง กับ ห้าสิบ เนี่ยสามารถหารสองได้ลงตัว ครูก็ตัดไปคำนวณต่อนะคะ ยี่สิบห้า คูณกันกับ หกสิบห้าจุดห้า ค่าที่ได้ก็มีค่าเป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตร อย่าลืมนะคะ โจทย์เขาบอกว่าต้องการทาสีทั้งสองด้าน พื้นที่ที่เราหาเนี่ยเป็นเพียงแค่พื้นที่หนึ่งด้านเท่านั้น หนึ่งด้านมีพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตร ถ้าสองด้านล่ะจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็นำสองไปคูณเนาะ คำนวณต่อค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ ในข้อที่สองนะคะ โจทย์อยากทราบว่าพี่จะต้องเตรียมกระดาษที่มีพื้นที่อย่างน้อยเท่าใดในการทำธงจำนวน ห้าสิบ แผ่น หมายความว่าข้อนี้หาพื้นที่นะคะของรูปสามเหลี่ยม หมายความว่าคุณครูก็สามารถหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานในที่นี้นะคะ โจทย์บอกแล้วว่ามีค่าเป็น ยี่สิบ เซนติเมตร ความสูงมีค่าเป็น สิบห้า เซนติเมตร ก็แทนค่าลงไป ปรากฏว่า สอง กับ ยี่สิบ เนี่ยสามารถหารสองได้ลงตัว คุณครูก็เอา สอง นะคะไปตัดการคำนวณต่อนะคะ พื้นที่ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร แต่เดี๋ยวก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่ของธงหนึ่งแผ่นถูกไหมคะ แสดงว่าพี่ต้องการธงทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นจะทำยังไงก็นำ ห้าสิบ เข้าไปคูณกับพื้นที่ของหนึ่งแผ่นเนาะ คำนวณต่อค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ดังนั้นนะคะ พี่ต้องเตรียมกระดาษที่มีพื้นที่อย่างน้อย เจ็ดพันห้าร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กเจอโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็อย่าลืมสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง และอย่าลืมนะคะว่าเราต้องอ่านโจทย์ดีๆว่าสิ่งที่เราหาเนี่ยใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการหรือเปล่า และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ